สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้นะผมก็จะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยเปิดโหมด AUX ของวิทยุรถ Toyota Vigo กันนะครับ เพื่อให้มันสามารถกดปุ่ม Disc ตรงนี้ให้กลายเป็นโหมด AUX ได้ ส่วนรุ่นที่ผมจะโมในวันนี้นะก็คือตัวที่หางคิ้วขวาเนี่ยเป็นหมายเลข 12881 และ Serial number ของมันนะก็จะเป็นเบอร์ๆนี้ครับ ซึ่งรุ่นนี้นะฮะปกติแล้วถ้าหากเราไม่ได้ใส่แผ่น CD เข้าไปเนี่ยเราก็จะไม่สามารถกดปุ่ม Disc กดตรงนี้นะให้เป็นโหมด AUX ได้นะครับ เราจะต้องโมอะไรบางอย่างเข้าไป งั้นเรามาดูในส่วนข้างหลังเครื่องกันครับ ในส่วนของปลั๊ก 20 พินตรงนี้ที่จริงเราสามารถเปิดโหมด AUX ได้แบบง่ายๆเลยครับ โดยผมจะใช้เป็นตัวต้านทานขนาด 1 กิโลโอห์ม 1 วัตต์ มันจะเป็นตัวใหญ่นะครับ กับแจ็คตัวเมียที่มันคล้ายๆกับตัวเสียบขาคอมพิวเตอร์แบบนี้ ให้เพื่อนๆเนี่ยเอามาเสียบขาที่ 2 กับขาที่ 3 นับจากแถวขวาบนนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปแล้วก็โมแค่นี้ก่อนครับ แล้วก็ลองมาเปิดที่หน้าเครื่องดู เนี่ยถ้าผมกดปุ่ม Disc โหมด AUX ก็จะปรากฏออกมาแล้วครับ เราก็จะได้โหมด AUX เนี่ยมาใช้แบบฟรีๆ โดยไม่ต้องไปรบกวนสัญญาณวิทยุในโหมดอื่นๆ โหมด FM AM ของเรานะก็สามารถใช้งานได้อย่างปกติครับ สำหรับขาถัดไปขา 4 ขา 5 ขา 6 มันก็จะเป็นสายสัญญาณเสียง LR และก็กาวครับ เราก็สามารถเสียบแจ็คตัวเมียอีก 3 ตัว เสียบออกไปรับสัญญาณ Input จากภายนอกได้ทันที สำหรับแจ็คที่ผมเสียบถ้าหากเพื่อนๆยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ ส่วนถ้าเพื่อนๆไม่อยากต่อสายแจ็ค 3.5 ออกมา จะฝังบลูทูธเข้าไป มันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อไฟเลี้ยง 5 โวลต์ให้กับมันซะ ต่อแบบนี้นะ มันก็จะสะดวกสบายไปอีกอย่างหนึ่งครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆทำไม่เป็น หรือไม่มีอุปกรณ์ในการทำก็ส่งของมาให้ผมโมได้นะครับ ผมก็รับทำอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับ สามารถทักเพจ Facebook เข้ามาได้เลย หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เราก็จะได้บลูทูธที่สามารถรับส่งสัญญาณจากมือถือได้บริเวณรอบๆรถเรียบร้อยแล้วล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ สาธิตวิธีการต่อ front รุ่นนี้ ซึ่ง front รุ่นนี้ก็นิยมใช้กันเยอะมากนะครับในบ้านเรา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ